สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงเหนือนะเจ้า แกงเหนือ วันนี้เราก็ใช้เป็นเนื้อสะโพกไก่นะเจ้า เนื้อสะโพกไก่นะเจ้า แกงเหนือก็ต้องอู้เหนือนะเจ้า นี่เจ้า ก็จะมีบักแคน แก่นผักป้อม กะปิ ข่า จะไคร้ หอมขาว และเราก็ไม่มีไอ้นั่นนะคะ ไม่มีหอมแดงก็ไม่ต้องใส่ละ แล้วก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็จะใส่พริกประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวมาดูเราแกงนะคะ มาดูหน้าตาแกงไก่ใส่วุ้นเส้นของเราจะเป็นยังไงนะเจ้า เฮาก็เอาเครื่องพริกแกงของเฮานะเจ้า รวมกั๋นหมดนี่ เอามาใส่ในเครื่องปั่นนี่เจ้า ขี้คร้านต๋ำนะเจ้า นะ เฮาก็เอามาปั่นเลยเจ้า นี่เจ้า ปั่นเสร็จเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวก็เอาไปใส่หม้อเลยเนาะ แก๋งเลยนะเจ้า นี่เจ้า เทน้ำพริกแก๋งของเฮาใส่ในหม้อนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาก็เอาไก่ลงคั่วก่อนนะเจ้า คั่วได้สักกำแล้วเดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำลงไปนะเจ้า เดี๋ยวหื้อน้ำแก๋งมันแห้ง แล้วเดี๋ยวเฮาจะใส่น้ำลงไปนะเจ้า มาดูแหมขั้นตอนนึ่งเนาะ แบบง่ายๆ นะเจ้า เจ้าตั๋วกิ๋นเผ็ดบ่ค่อยได้นะเจ้า สีสันอาจจะบ่ค่อยสวยงามเต้าใดนะเจ้า นี่เจ้า ไก่ก็เริ่มหดตั๋วแล้วนะเจ้า แล้วก็น้ำมันก็ยังบ่แห้งเตื้อเจ้า เนื่องจากน้ำพริกเฮามันบ่ได้ต๋ำเนาะ เอาน้ำพริกไปปั่น ปั่นบ่ได้มันก็บ่ไปเนาะ ต้องเติมน้ำนะเจ้า นี่ก็แห้งพ่องก็จ้างมันเต๊อะ บ่แห้งพ่องก็จ้างมันเต๊อะ เทน้ำลงไปเลยนะเจ้า นี่ แล้วเดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสทีหลังนะเจ้า นะ ว่าใส่พวกนี่แหละ รสดี ผงนัวอย่างนี้แหละนะเจ้า ก็เป๋นตี้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่งุ่นตามไปทีหลังนะจ๊ะ แกงไก่ก็เดือดบุดๆ แล้วทุกคนเอ๋ย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บใบมะกรูดบนบ้านของเรา สวนบนบ้านของเรามาใส่นะคะ นี่เจ้า ที่เก่าเวลาเดิมของเรานะเจ้า นี่ต้นใบมะกรูด ใบเยอะแยะเลยนะเจ้า ปลูกไว้บนบ้านเจ้า จะกินเมื่อไหร่จะเอามาใส่อะไรได้ทุกเวลาเจ้า หนามเยอะ เด็ดยากขนาดเลย โอ้ย เด็ดยาก อันนี้อย่างงิกๆ งอๆ ใบใหญ่ๆ ทุกคนเอ๋ย เอาละ เยอะแยะเลยอะ อยากให้มันออกลูกเนาะ ต้นสูงขนาดดู โอ้ เดี๋ยวหน้าฮ้อนก็จะตัดก่อนเนาะ เอาไปใส่แก๋งวุ้นเส้นเจ้า วุ้นเส้นใส่ไก่เจ้า โอ้ย หนาม นี่เจ้า ดูบรรยากาศตังนอกก่อน ดู หิมะเต็มเหมือนเดิมนะเจ้า หน้าหนาวเนาะ ปลูกไว้ในนี่ก็ตึงเป๋นอย่างเจ้า เนาะ กิ๋นน้ำอยู่เหมือนกั๋นนะเนี่ย กึ๊ดว่าบ่กิ๋นวะ โอ้ กิ๋นอยู่เนาะ สับปะรดก็บ่ต๋ายนะ นี่เจ้า ไปเก็บใบมะกรูดลงมาจากบนบ้านเรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่ไปเลย จะได้หอมๆ นะเจ้า นี่ หน้าหนาวนี่บ่ได้ไปถ่ายคลิปบรรยากาศตังนอกหื้อทุกคนดูนะเจ้า เพราะว่าไปตังใดมีแต่หิมะเจ้า ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายไหน ก็เยียะกับข้าวกิ๋นเนี่ยเจ้า แล้วก็ถ่ายลงคลิปพ่องเจ้า นะเจ้า นี่ใส่ใบมะกรูดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักกำนึ่ง เฮาก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะเจ้า นี่ค่ะทุกคน หลังจากเราใส่เครื่องปรุงรสไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราจะใส่วุ้นเส้นนี่นะคะ นี่ วุ้นเส้นนี่เราใส่ไม่หมดนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะอืดนะคะ ใส่ไปเท่าที่เราจะกินก็พอนะคะ แล้วมื้อต่อไปเราก็จะเอามาใส่ทีหลังอีกนะคะ นี่ค่ะ รสชาติลงตัวเลยนะคะ นี่ก็คือหน้าต๋าแก๋งวุ้นเส้นใส่ไก่สูตรคนเหนือคนเมืองนะเจ้า ลำๆ ตวยกั๋นเจ้า เดี๋ยวมาดูขั้นตอนสุดท้ายตอนเราจะกินนะคะ นี่เจ้า แก๋งไก่ใส่งุ่นเจ้า ผักป้อมต้นหอมก็บ่มีเจ้า จ๋ำต้นเนาะ เขียมเจ้า ไม่ค่อยมีอะทุกคน ต้นหอมผักชี หน้าหนาว มันมีเหมือนกันอะ ขายแพงมาก ต้องไปสั่งกับร้านไทยนั่นน่ะ ร้านไทยก็แถบนี้ไม่มีด้วย ชิมดูสิ หอมใบมะกรูด อร่อยเจ้า ลำ เผ็ดพอดีเลย กิ๋นเผ็ดแต๊บ่ได้เจ้า เพราะว่าเป๋นคนป่วยอยู่เนาะ เผ็ดหมอกใส่พริก กิ๋นได้นี่เจ้า แต่ก็เผ็ดอยู่นะนี่นะ พริก เผ็ดพริกไทย ใส่ไป 4 เม็ดเจ้า น่ากิ๋นก่อล่ะ แก๋งไก่ใส่งุ่นเจ้า อยากมาหลายวันละ วันนี้มีแดดนะ หิมะบ่ตก ปี๋นี้หิมะบ่ค่อยตกอะ อากาศแบบหนาว หนาวธรรมดานี่แหละ บางปี๋นี่แบบ อื้อหือ นั่งไหนสั่นหั้นอะ โอ้ย ลำเจ้า น่ะ <laughs> วุ้นเส้นดูดน้ำแก๋งไปหื้อหมด เอาละ แห้งแก่งแง ลำ ยับเป๊ะ ลำแต๊น่ะ หุ้นนี่ขนาดตัดแล้วก็ยังยาวอยู่ ต้องตัดสั้นกว่านี้แหมหน้อย พริกสี่แก่น พริกจินดา เคี่ยวใบมะกรูดตวย หอม หุ้นดูดน้ำไปหื้อหมด มีน้ำแก๋ง อยู่ปื้นมัน น้ำก่อน ขนาดใส่พริก 4 เม็ดนะทุกคน ยังเม็ดอะ ยังเผ็ดเลยอะ ไปกิ๋นน้ำแดงบลึลึงอย่างคนอื่นเปิ้นได้อะเนาะ สงสัยต้องเข้าโรงพยาบาลรอบๆ เนาะ ลำ เผ็ดไปหน้อย เกือบเผ็ดไปนักแล้วเนี่ย คนตี้บ่กิ๋นเผ็ดนี่ก่ำลังปอดีละ คนตี้มักเผ็ดนี่ก็บอกว่าจ๋างแหละ น้ำแห้งไปหื้อหมด